หุ่นยนต์แม่งสกอยชิบหายเลย ดูดิแปะอะไรก็ไม่รู้ไปเรื่อยอะ เกาะเกนโซอีกแล้วเหรอ เกนโซนะ
วาง
โอ้ไม่ติดตามคนจีนได้ไหมอ่ะ พวกมึงอ่ะ น่ะอันดับหนึ่งด้วยน่ะดูดี
ยกเลิก
โอ้เยลูอันดับหนึ่งหมดเลยอ่ะทั้งอันดับหนึ่งคนอันดับหนึ่งหุ่นนะมึงดูดี
สุดโหดเหรอ
ไม่เขียนว่าไต้หวันอะไรวะ ไต้หวัน รี region อ่ะก็คือแบบว่าประเทศอ่ะ region อ่ะ top ห้าสิบ มันอ่านว่าอะไรอ่ะ short stick ใช่ไหมมันอ่านว่า short stick หรอวะตัวแม่งโคตรเล็กไอ้เหี้ย มันอ่านเป็นจอยสติ๊กหรือเปล่า หุ่นยนต์ก็ number one Thailand อ่ะเอาเลยไหมตรงนี้แหละหน้ามึงเลยเนี่ย
เฮ้ยสารกลางเลยอะ
เออรอช้าอยู่ใหญ่ใจจะขาด จะเอาไหมอ่ะ หรือว่าเราจะไปคิดตุ้นอ่ะ ไปกูฝั่งนี้เลย
เออดีกว่า
ไปคิดตั้นหรอหรือว่าอยู่ข้างในศาลา
มาคิตันตันไปได้ไปเลยมาคิตัน
กูอยู่ศาลากลางจังหวัดตาก
ไปมาคิตัน
วิ่งดีครับน้องโอเคเอเคม่วงครับเอาไปก่อน กูทิ้งที่อะไรมันให้กวนนะสัตว์ลืม
โอ้
เอ้ย เอ็ม พี ห้า ป่ะเมื่อกี้ สีฟ้าป่ะ
ไอ้ที่อ่ะปัญหาเดิมๆเป็นเรื่องปืนเนี่ยกูดูทรงเนี่ยเราเองตอนนี้ไอ้ที่ แม่งเอ้ย
即将执行消除指令，你还有五秒时间进行忏悔。五、四、三。
เออเขามีปัญหาเรื่องปืนกูมีปัญหาเรื่องเกาะ มีแต่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัส
ที่ปืนเนี่ย
จะบอกนะตรงนี้แรงโน้มถ่วงไม่ไหวนะดีนะ ใช่ไหมว่าอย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 ่า
ไอ้ที่มันหาปืนกลใช้ไม่ได้เลยอะความแบบไอ้เหี้ยเอ้ย
命中目标，碾碎这些侵害神明的爬虫，
หนีดิรอเหี้ยอะไร
是我的任务。
ยิงได้ก็ไปครับอยู่ทำเหี้ยอะไรหรอ
กูอยู่ในเขตโน้มถ่วง
ตรงนี้ โอ้โหอย่าว่าแต่มึงเลยครับกูยังอยู่เลยเนี่ย
检测到异常声响，请小心行动。
ประตูเต็มข้างหน้ากูเลยอะ
命中目标，收到，
เฮ้ยสุโพดกินน้ำมันกูเลยไอ้นอน
正在执行清除命令。发现异端，是否执行剿灭指令？
ไหนวะ
เล่นกูทุกปืนเลยเหี้ย ไหนวะ ข้างบนตัวนี้
命中目标，受击警告。
กูดาวอ่ะเหี้ย ว้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
正在遭受攻击。受击警告。
โอ้มันเป็นแรงโน้มถ่วงอ่ะมันยากอ่ะ
เสียงยากใช่ไหม
โอ้แล้วคนเยอะมากตรงเนี้ย
เออสบายกูละสบายมาก
บายพ่อมึงอะโคตรเยอะเลยกูอ่ะ โอ้โหกี่ตัวครับนี่ เจอละ เออมึงยิงกันเลยใส่หนวดแฟมิลี่ สวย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 เดี๋ยวเซฟิเลียนเก็บงานเอง ไปดาวอ่ะ โอ้โห มีแต่ เอฟ บี ไอ โอ้ยรำคาญสไนกากากนี่จริงวะ
放弃挣扎吧，
กูกำลังทานกันไอ้เหี้ยเนี่ย
你已无路可逃。
โอ้โหเหี้ยเหี้ยโคตรเยอะอะคนอะ
清道夫指令已完成，
กูเล่นแบบชิวๆอะไอ้เหี้ย
正在遭受攻击，
เจอคนนิดๆหน่อยๆยังพอได้ ลิ้มรสไง
正在遭受攻击。
เขาเรียกว่าพอมีรสชาติไงไม่จืดอย่าง
增援请求已发出，请尽快响应。
อย่างน้อย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ว้าว
แต่ละตัวข้างหลังกูก็มี
命中目标。
เยอะจัดเลยเหี้ย อะไรวะนี่
碾碎这些侵害神明的爬虫，
คนเหรอ
是我的任务。
โอ้ โดดโคตรลอยเลย มึงอะไรเนี่ย
新机甲数据导入中，
นี่ดิ
ทำไมมันโดดลอยกันอ่ะ
完毕，
ไหนวะ
准备出发。命中目标。
เดี๋ยวกูหน่อยดิ สัตว์ หลายรอบละไอ้เหี้ยพวกมึงเนี่ยนะ
ลบไปดี เมื่อไหร่ลบถ่วงมันจะหายทีวะเยอะ
โอ้โห แล้วโดนอย่างเยอะกูหมุนนี่ดิ ทางศัตรูไว้เหรอ
มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปไอ้น้องไอ้น้องนะ กูไม่อยากได้อะแล้วผมตลอดไป
无意义的抵抗。
เอ้ยมึงมาคุยกับสิ มึงมาคุยเมียหรอกตอนนี้เงียบแล้วไม่สนละ
โอ้โห แล้วคนอย่างเยอะตรงกูอะไม่อยากคุย โอ้แล้วที่ซ่อมมันเดียวเหี้ยอะไรเลยเชื่อ
ต้องกูเหรอ
กูเกลียดแรงโน้มถ่วงไว้เหี้ยมึงจะตายกับแรงโน้มถ่วงนี่แหละ ไม่ใช่เหี้ยอะไรหรอก
มันห่วงเยอะไอ้เหี้ย
เอาเอาอยู่ๆกูวาร์ปขึ้นบ้านเลย
กูบอกงี้
อะไรวะ ไปปราสาทท่านคิ้วดีกว่าในในขี่รถละ ขี่รถเข้าปราสาทเลย มา เจ้าหน้าที่มาตรวจตาครับน้อง ใครมันยิงเหี้ยอะไรข้างหลัง สวย ได้ที่ซ่อม สีม่วงน่าอะไรอ่ะ
เพื่อนแม่งก็ร้อนเหี้ยอะไรไม่
เออ รอรัดไอ้เหี้ยเนี่ย เพื่อนนะ แม่งรอเก็บงานกูไอ้เหี้ย ตอนกูเล่นอยู่ตรงนู้นอ่ะ ไกลๆอ่ะ
เกลียดมันเริ่มจะหมดทุกทีแล้วมันคงถ่วงกวยเนี่ย
กูหนีออกมาเล่นข้างนอกแล้วเหี้ย ไม่ไหว กูหนีมา มันมาตรงนี้อีกแล้ว ใช่ไหมอ๋อหายไป
โอ้ยายายา no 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 ให้กูล็อกเป้ามันก่อนเอาที่ไหน
อยู่แถวๆนี้ไม่ใช่หรอ กูเห็นมันยิงอยู่เนี่ย
เอาไปดิเหี้ยอืม กู ล็อกคอนเฮ้ย
收到，正在执行清除命令。
กู ระยะเผาหนนี่ไง
落后之物需要净化。
ระยะเผาหัว เป็นมันอยู่ตรงไหนอะ
检测到异常生物，
มึงทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
请小心行动。
ไอ้คนที่มันบินไปบินไปไหนวะ
อยู่ของกู
收到，正在执行清除命令。
มองไม่เห็นไอ้สัตว์ต้นไม้บังไอ้ยังยิงมั่วนะ
无意义的抵抗。
คืออะไร เป็นหุ่นยนต์
落后之物需要净化。
ไอ้เหี้ยแล้วมันลอยค่อยๆแบบ slow life จัดอะ <laughs> ลอยแบบ slow life เหี้ยมึงเห็นไหม ไอ้แค่
เออ
ไอ้เหี้ย มันกำลังค่อยๆแบบเลี้ยวไปเลี้ยวมาวนไปวนมาไอ้เหี้ยอยู่อย่างงี้
มีว่ามีเลย เอาหัว ไอ้เหี้ยเลย วิ่งออกจากกลุ่มที่ก่อนเพื่อนไม่ได้ อยู่ทั้งวันแล้วสุดท้ายยิงไม่โดนหรอก โอ้ย
เออแล้วมันประชดแล้วน่ะเห็นไหม แล้วอะไรแดงๆน่ะ
แรงโน้มถ่วงต่ำไงก็คือมันจะโดดไม่ค่อยขึ้นพูดง่าย
เฮ้ยกูเจอ airdrop วะรอ airdrop ด้วย เฮ้ยเปิด airdrop ไม่ได้วะ
ๆก็มัน ก็มัน
เปิด airdrop ดิ
ก็มันมีคนวะ
ไม่อะเปิดไม่เปิด airdrop ไม่ได้วะเพื่อนล่อไปแล้วหรอ เพื่อนแม่งบินไปแล้วอ่ะ น่ะแม่งอยู่ข้างบนเลยอ่ะ เนี่ยกูเล่นอยู่แถวเนี้ยตอนแรกอ่ะโอ้โหเกือบตายไปหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยกับแรงโน้มถ่วงเนี่ยแล้วตรงนี้มันอยู่ตรงกลางเลย กลางแรงโน้มถ่วงด้วยไอ้เหี้ย นี่ กดผิดเนี่ย เมาส์ลั่น
เจอใคร
ไม่มีไม่มีกูดูอยู่
มันห้าสิบคน
มีแต่ข้างหลังอ่ะ มีแต่ข้างหลังอ่ะ
จะเจอใคร กูว่า เฮ้ย
ไม่เห็นหรอวะตรงนี้มันไม่มีเลยอ่ะ
ข้างหลังข้างหลังที่
เอ้ยกูเห็นละไอ้เหี้ย
检测到异常声响，
เกือบตาย
请小心行动。
นิดเดียว
放弃挣扎吧，你已无路可逃。
เออ นั่นแหละ
ตรงนั้นเอ้ยมีอีกนี่ ข้างบนเบอร์
กูเห็นไหม
落后之物需要净化。
โอ้ยเพื่อนกลางโล่ยิงไม่โดนเหี้ย
净化完成。净化完成。
检测到异常声响，请小心行动。
ไอ้เหี้ยมึงไม่จะมองระเบิดที่กูมองยากไอ้ถูกเลยไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวไอ้เหี้ยนั่นนะสัตว์มันล็อกเป้าได้นั่นนะนี่มันล็อกไม่ได้ที่มองไม่เห็นไอ้เหี้ยความมันไกลเกิน
无意义的抵抗。
กดเยอะจังตรงนี้ มันมองยากของกูไอ้เหี้ยมองยากแบบยากที่เหี้ยเลยไอ้สัตว์
น่าอยู่นอกวงกันหรือเปล่า เพื่อนยังไม่เห็นเลย เฮ้ย อะไรกระโดดหรือเปล่า ตากลัวจะฝาก โอ้โห แล้ววงกลับไปที่เก่าเราไอ้เหี้ย ดูดิ โคตรจังไรเลย
ต้องรีบใช่ไหม
เพื่อนแม่งยืนอยู่บนเด่นกว่ากูอีก
ตัวมันได้ก็ตัวมันบินได้
ตัวมันได้เปรียบกูอ่ะ ตัวกูแม่งกว่าจะบินขึ้นมาบนนี่ ไอ้แซ่ด อย่างท้ออะ ยิงเล่นนี่เหี้ยเอ้ยอย่างชอบเลยมันเหงาอ่ะ
ไม่รู้สิตอนนี้ไม่เจอใครแล้วอ่ะ
กูบินมาเช็คแถวนี้ก่อนเนี่ยวงมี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 แถวนี้มี
命中目标。
มีตัวเดียวไหม
ตัวเดียว
无意义的抵抗。
เหลือมันดาวหมดเลยเหรอ
กูยิงดาวไว้ตรงนั้นตัวนึง
เอ๊ะ
อยู่ในวงแล้วไงประเด็น
ตาย
放弃挣扎吧，你已无路可逃。
มันเลิศอ่ะ ต้องรอมันไป
เดี๋ยวมันก็วาร์ปขึ้นมาเฮีย แต่ว่ามันจะวาร์ปอยู่ไหน
ตอนนี้ ไอ้กูมองยากไอ้ตัวยังไม่ โอ้ย
放弃挣扎吧，
หมดเลยนะทุกคน
你已无路可逃。
จะไปทางไหนนั่นแหละโอ้ยเหี้ย โดดผิด เอาหัว
收到，正在执行清除命令。
โหเฮียเราแม่งอย่างมันเลย อยู่ตรงเนี้ยกูไม่ยิงคนหรอก
ไม่มี สเก็ตข้างหลังอ่ะแล้วมันไปไหนไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย what the fuck
แปลงร่างเป็นหุ่นแล้วมั้งเมื่อกี้กูได้ยิน
ไม่รู้มันล่วงมาหรือเปล่ามันล่วงแล้วไปไหนไม่รู้อ่ะ
เจอละเจอละ
ใช่
出境指令已输入，
จะล่วงแล้วไปไหนไม่รู้
冲锋。收到。
ตายแล้วไอ้เหี้ย
จะไม่ต้องเป็นหุ่นยนต์หรอก
เจอพวกบ้าๆไง
รู้สึกอะไรกูไม่ได้แปลงเป็นหุ่นยนต์ที่อะไรอะไรไอ้เหี้ย
เจอพวกบ้าๆไง